ครับพี่น้องมื้อนี้มา สำรวจสถานที่ท่องเที่ยว
เอารถวิ่งได้อยู่ตัวนี้
ไว้ให้เพื่อทีมงาน มาเบิ่งนะครับ พี่น้องอันนี้คือฝั่งลาวครับ นี่คือแม่น้ำโขง อันนี้คืออยู่บ้านโพนสา ตำบลโพนสาอำเภอทาบอจังหวัดหนองคายนะครับ มีถนนเลียบริมโขงสามารถขับรถผ่านมาได้นะ อาจจะเลี้ยวลงหม่องวัดนั่นแหละ เลี้ยวลงได้ทุกซอกที่มันเป็นถนนลาดยางแล้วก็มานี่ แม่น้ำโขงกำลังขึ้นนะครับเนาะฤดูน้ำหลาก โอ้ประเทศลาวกำลังดูดทราย มีโอกาสกับมาหากินปลาน้ำโขงครับ แถวเลียบริมโขง ท่าบ่อ อำเภอท่าบ่อบ่ฮะโพนสานี่
อำเภอทาบอ
ตำบลโพนสาอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับพี่น้อง แม่น้ำโขงกว้างประมาณ2 กิโลเมตรเนี่ย แถวนี้น้ำโขง อันนี้คือสถานีตำรวจตระเวนชายแดนนปขบ่นปขนปขฝั่งโขง นี่คือตัวอำเภอทาบอ ตัวอำเภอทาบอนะครับ อันนี้คือประเทศลาว อะไร แมวแมวแมว อันนั้นต้นนั้นข้ามออกไปนะ ข้ามออกไปต้น
เออข้ามไปแล้วไปต้นไม้ใหญ่อะ
ข้ามออกไป อันนั้นคือทาทรายนะครับ พี่น้อง
บางต้นไม้ใหญ่อะ
บางฟังพุ่นยังบางฟังนี่เนี่ยปล่อยขี้เดียนตายแดดพี่น้องเมืองเด้
ดูหน้าดูหลังหน่อยมองบ้านโน้นหน่อยว่ามีคนไหมอ่ะ
มันมีดอกไปนั่นนะต้นไม้นั่นนะ
เออ
อันมีเรือหาปลานะครับ โอ้ยคักขนาด มื้อนี้มาสำรวจพื้นที่แล้วครับรองรับฤดูการท่องเที่ยว ในปีหน้านะครับ ประมาณธันวามกรา ปีนี้ละปลายปีนะครับ อันนี้คือถนนเลียบริมโขงของบ้านโพนสานะครับ มันเป็นสถานที่ออกกำลังกายของเขาเนาะ มีรถแล่นได้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปทางรวมทางไงหมองนั้นนะครับ โค้งเขาในหมู่บ้านนะครับ ในหมู่บ้าน เวียนมานี่นะครับ เอาอีกขาวหน่อยมา เดี๋ยวที่ได้ขับรถต่อนะครับไปเที่ยวต่อ ไปเรื่อยๆฮอดท่าบ่อ เที่ยวต่อไปต้องไปฮอดอำเภอศรีเชียงใหม่อำเภอสังคม เราก็สิไปหาหม่องพักที่เป็นรีสอร์ท ค้างคืนกางเต็นท์นอนนะครับ ให้มันหนาวก่อนหนีโควิดนะครับหนีโควิด โควิดหลายเมืองอุดร มีอยู่ทุกยอมหยานะครับหนีโควิดออกมา หาพักผ่อนนะครับ ปลายฤดูฝนแล้วล่ะ น้ำโขงมันลงอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ฝนจะมาหนักประเทศจีนปล่อยน้ำ เต็มๆกันพี่แล้วหมดฟังพี่ละ ช่วงนี้เขาหาปลาโอ้ต้นประดู ฮะ ประดูมันบัด
อืม
ประดูแท้นะครับประดูแท้ ต้นใหญ่30 ปีขึ้นนี่ ริมโขง น้ำโขงตอนนี้มันก็สีแดงสิละแต่ว่าพุ่นหนาเมษาสีใส โอ้ อากาศเย็นดีครับ น่าพักผ่อนอย่างยิ่งเลย เย็นสบายโอโซนโหเพียบเลยครับ พี่น้อง เย็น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  ลมพัด เอื่อยๆบ่มีความร้อนเลยครับเย็นอีหลี เขาหาปลา ท่ามะเฟือง ท่ามะเฟือง เวียงคุก <laughs> เห็นป่ะครับสังเกตนี่ก็เป็นเบ็ดเล่านะครับเบ็ดเล่า เห็นป่ะเชือกเขาว่าเป็นล่าวเป็นล่าวเป็นล่าวนี่เขาสิดักปลา พวกปลากดปลาคั่งน้ำโขงนะครับ เขาใส่เบ็ด ก็อากาศเย็นขนาดเลย บรรยากาศน้ำโขงเดือน ออกพรรษาหลังออกพรรษาแล้วก็สิเป็นบั้งไฟพญานาคเนาะครับเนาะแถวนี้น้ำโขง แถวนี้บ่ค่อยมีบั้งไฟพญานาค มันสิมีอยู่ทางบูทาง อำเภอ โพนพิสัย เฝ้าไร่ นะครับ ของจังหวัดหนองคายนะตามริมโขงไปนี่แหละนะครับ แล้วก็อยู่แถววัดหินหมากเป้ง อำเภอศรีเชียงใหม่ ขึ้นไปเถอะอำเภอสังคมก็มีอยู่นะครับ บั้งไฟพญานาคแต่ก็บ่ดังโด่งดังทอ ทางอำเภอโพนวิสัยโซ่วิสัย นะครับเฝ้าไร่ ของจังหวัดหนองคาย นะครับ ถ้าผู้ใดมีบ้านอยู่แถวนี้โอ้เย็นสบายเนาะ ถนนสวยงามนะครับสำหรับให้พี่น้องประชาชนออกกำลังกายตอนแรกเนาะจังสิ งามเป็นถนนคอนกรีตเรียบริมโขงเลย โอ้เย็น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  ลมพัดวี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  บรรยากาศน่าพักผ่อนมากนะครับ ที่นี่นะครับ หน้านี้คือหน้าฝนเนาะ ปลายฝนต้นหนาวเนี่ย แถวริมโขงมันสิมีร้านอาหารซึ่งเป็นอาหารปลาน้ำโขงนะครับมีปลากดปลาคังปลานางปลา เสี่ยมนะครับพวกปลาตะเพียนพวกนี้ อาหารดีๆหลายนะครับพี่น้องผู้ใดมีโอกาสนะครับเข้าไปในอำเภอท่าบ่ออำเภอศรีเชียงใหม่อำเภอสังคม สิมีร้านอาหารเลียบ ริมโขงนี่หลายหลายนะครับ อาหารพื้นบ้านอาหารพื้นเมืองนะครับอาหารปลาน้ำโขงต้มยำปลาน้ำโขงลาบปลาน้ำโขง นะครับผู้ใดมีโอกาสก็มาเที่ยว คิดว่าถ้า โควิดมันซาลงอีกเดือน2เดือนนะครับเนาะ ประชาชนได้รับวัคซีนครบ เกิน 70% เพิ่นอาจจะเปิดเมือง ทุกเมืองนะครับเริ่มมาจากอุดร หนองคาย นะครับพี่น้องประชาชนก็สิได้ขับรถเที่ยว ฝนหมดถนนดี นะครับ เดินทางสะดวกสถานที่ท่องเที่ยวก็เริ่มสิเปิดแล้วนะครับ ก็ค่อย ให้พี่น้องนะครับ เก็บเงินเก็บทองเตรียมตัวเตรียมใจออกเที่ยวนะครับหลังจากเปิดเมืองแล้ว นะครับโอ้บรรยากาศงามเย็นสบาย ไผก็อยากมาเที่ยวเนาะมันถือกักโตถือกักเจ้าของ โดนโพดนะครับเกือบ2 ปี ย้อนพิษภัยโควิดเศรษฐกิจก็ตกต่ำ เศรษฐกิจบ่สะพัดพี่น้องเก็บเงินอย่างเดียวนะครับบ่ได้จ่าย
เอาถ่ายใกล้ๆหน่อยมันถึงขึ้นตัว
นะครับมื้อนี้ก็มานำเสนอ นะครับบรรยากาศเย็นๆเลียบริมโขงติดชายแดนไทยลาวนะครับ เรื่องสำนีนะครับ ข้างในก็คือไปโตเมืองหนองคายนะครับ มันก็สิมีสะพานมิตรภาพไทยลาวอยู่พูนแหละครับ และนี่ผมอยู่พิกัดบ้านโพนสาตำบลโพนสา อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปสิถ่ายให้เบิ่งว่า พัฒนาการของหมู่บ้านเลียบริมโขงสิเป็นจังไดนะครับ ถ่ายขึ้นไปทางศรีเชียงใหม่ สังคมเชียงคานนะครับเนาะเดี๋ยวมีแผนว่าสิ อีติ่งทั่วไปตามนี้นะครับ มาสำรวจพื้นที่ก่อนนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะ ว้าวทีมงานเป็ดหน่อย